ง โอ้ยนี่คือช้างอ่ะ fish fish ปลาอยู่ไหนปลา ปลา นี่ไงปลา เธอครับ เธอมาหาปลาให้แม่หน่อยเร็วลูก ปลาอยู่ไหนเนี่ย มามา เออ เอามาหยิบ มาหยิบให้แม่หน่อย มาหยิบปลาให้แม่หน่อย ตัวไหนเอ่ย แม่ไม่รู้เลย มา นั่นนั่น นั่น จะรู้มากไปแล้วนะ มาหยิบปลาก่อนไม่งั้นไม่ให้ดูอันนั้นอะ มาหยิบปลาก่อน อืม เห็นไหม ก็รู้อยู่นี่ อ่ะปลาหยิบปลาให้แม่ อันนี้ปลา อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ แม่เอาให้ อ่ะเอามา เอามา เอาเป๋ามา เอาเป๋ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอะไร อ่ะ รู้ได้ไงว่าอยู่ในเนี้ย เอาอะไร เอาอะไร อืม นั่น เจอแล้ว จะดูเหรอ จะดูใช่ไหม จะดูก็ต้องหา หาร่มให้แม่ก่อน อ่ะ หาร่มให้แม่ เอออ่ะหยิบมา หยิบ หยิบร่มมาให้แม่ เดี๋ยวแม่ให้ดู ไหนร่มอ่ะ อ่ะ อ่ะ หยิบร่มมาให้แม่ อยู่ไหน umbrella umbrella อยู่ไหนร่มอ่ะ ร่มอ่ะ อยู่ไหน อันไหนร่ม ร่มอยู่ไหน umbrella อ่าอ่ะหนูก็ได้ หนู หนู หนูอยู่ไหน หนูคือตัวไหน ตัวนี้เหรอ ตัวนี้คือหนูใช่ไหมอ่ะอ่ะตัวไหน ตัวไหน dog dog หมา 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 หมาห้องห้อง นี่ใช่ไหมหมาห้องห้อง ช้างตัวไหนช้าง ช้าง โอ้ช้าง อ่า โอเค โอเค โอเค